สะอาดสุดๆเลย อ้าวเปิดเข็มขัดของโรบี้มาซักแล้วเนี่ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ไททันลุย เลิกเปลี่ยนเวลามั่วซั่วได้แล้วด็อกเตอร์ไลท์
อ้า
เออ นี่แน่ เฮ้ย ฮะ อะไรกัน เต้าหู้ บีสบอย
ฮ่าฮ่า
เออ
เต้าหู้เป็นสิ่งสามารถชนะมันได้ด้วยเหรอ
เฮ้